สวัสดีครับวันนี้วันที่แปดนะวันที่แปดเดือนแปดพศหกหก <laughs> วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูพระนะ พระสมเด็จนะพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธาน ที่หนึ่งหาให้หน่อยนะองค์เท่าไหร่ว่ากันไปตำนี้ว่ากันไป เนื้ออะไรมวลสารว่ากันไปเอา น้ำพึ่งเรือเสือก็ยังพึ่งป่านะ มีดำก็ต้องมีขาวนะมีเทียมนะก็ต้องมีแท้นะ มีดีก็ต้องมีไม่ดีปะปนกันไปนะครับนะ ผู้ร้ายนะมีผู้ร้ายเห็นไหมมีผู้ร้ายผู้ร้ายก็จะต้องมีตำรวจนะตำรวจมาตรวจมาตรามาจับนะ อืม ของมันคู่กันว่ากันไปนะวันๆไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรก็เล่าว่ากันนิดหน่อย เออนะของแท้ของแท้ของเทียม ถ้าไม่มีของแท้มันก็ต้องมีของเทียมถ้าไม่มีของเทียมมันก็ต้องไม่มีของแท้ไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบมาเทียบมา มาเคียงกันนะครับนะ ไม่อะไรเนี่ยนะนั่นเราก็จับขึ้นมาจับขึ้นมาแล้วก็ดู นะฝั่งเนี้ยนะพื้นที่จะเหลือเห็นไหม มาฝั่งซ้ายฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะนะพื้นที่จะไม่เหลือ นะเหลือนิดเดียวนะขอบซุ้มครอบแก้วเนี่ยจะตกลงไปนิดนึงนะ ตกขอบลงไปนิดนึงนะขอบตัดเนี่ยขอบตัดนะ นะพื้นที่จะไม่ไม่เหลือนะข้างนี้จะชีด ข้างนี้ฝั่งนี้จะเหลือเยอะนะนะ อืมปลายมุมเนี่ยนะจะงอนงอน ปลายมุมเนี่ยก็จะงอนงอนนะ นะเขาแกะเนี่ยเขาคิดเขาแกะพิมพ์ออกมาใหม่อะไรมาใหม่นี่ทำเลียนแบบเนี่ยนะบางคนแค่คิดก็ เป็นลมเป็นแรงบางคนแกะไปแกะมาแขนขาหักเอ้าหักได้ไงลงขี่มอเตอร์ไซค์ไปหักก็มีนะอืมหลายเป็นมาหลายหลายชั่วคนแล้วนะมาเป็นมาเป็นร้อยร้อยปีสองร้อยปีแล้วมั้งนะร้อยกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยนะอืมแค่คิดนะแค่คิดแค่ทำยังเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนี่เป็นนั่นนะกว่าจะแกะเป็นรูปเป็นร่างออกมาได้เห็นไหม นะ แกะออกมาเนี่ยเห็นไหมเนื้อหนังมังสาเห็นไหม สวยงามนะ เกศอ้วนสั้นนะนะถ้าคนไม่สังเกตนะหูนะ มีหูเกศอ้วนสั้นนะ เอ่อต้องฉีดวัคซีนเนี่ยนะ ต้องฉีดวัคซีนเนี่ยนะจะบุ๋มไว้หรือไหล่ไหล่จะบุ๋มสุดนะ ไหล่ตรงเนี้ยจะบุ๋มสุดลงไปนะเห็นไหมไหล่บุ๋มสุดลงไปแต่องค์นี้ไม่มีให้เห็นนะ ไหล่ไม่สุดองค์นี้ไหล่ไม่สุดนะไหล่บางเฉยๆนะ ไหล่บางเฉยๆนะแต่ไหล่ไม่สุด นะ ฝั่งนี้จะอ้วนล่ำนะ นะ นะ สังเกตดูนะ ใต้แขนนี่จะเว้านะใต้แขนจะเว้า นี่ไม่ค่อยเว้าเท่าไหร่องค์นี้นะ ใต้แขนนี่ก็จะเป็น ตัดชิ้นเนื้อออกไปนะตรงเนี้ยนะ ตรงนี้จะโดนตัดชิ้นเนื้อออกไป นะแขนตรงเนี้ยเหมือนโดนหั่นเนื้อชิ้นเนื้อออกไป นะหั่นมีดตัดอ่ะมีดตัดชิ้นเนื้อออกไปชิ้นหนึ่งใต้แขนนะแต่อันนี้องค์นี้จะกลมๆทำออกมา ทำออกมาเลียนแบบได้ ได้สวยงามนะ นะ บนฐานที่หนึ่งนะมีผ้าอาสนะนะเส้นแซมนะ ใหญ่เกินไปนะใหญ่เกินไปเห็นชัดเกินไปนะ ของของของนั้นเขาต้องเอียงดูอันนี้เห็นชัดเกินไปนะ บนฐานที่หนึ่งก็จะไม่เป็นหลุมเป็นบ่อเห็นไหมจะไม่มีแอ่งเรียบๆนะ ใต้ฐานสิงก็เรียบๆนะเห็นไหมนะ อืมแค่คิดก็เป็นนู่นเป็นนี่นะเป็นอะไรต่ออะไรไม่รู้นะ เด็ดพระประธานที่หนึ่งเนี่ยพระประธานที่หนึ่งพิมพ์ที่หนึ่งเนี่ยนะ บางคนก็บอกพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่เรียกไม่ถูกพิมพ์ใหญ่อย่างเดียวนะ พิมพ์พระประธานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เขามีแค่สี่พิมพ์เรียกไม่ค่อยถูก เรียกพิมพ์ใหญ่กันอย่างเดียวงง <laughs> เล่นพระก็ต้องบอกรุ่นต่อๆไปแบบนี้ต้องสร้างแบบนี้นะ พิมพ์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่อะไรก็ว่าไปนะเนี่ยนะนะพิมพ์พระประธานที่หนึ่งนะเกศอ้วนสั้นใหญ่มีผ้าอาสนะนะ นะเนี่ย บนฐานสิงห์ก็จะมีเส้นแซมนะใต้ฐานสิงห์ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะแต่องค์นี้ไม่มีให้เห็นเลยไม่ทำให้เห็นว่ามันไม่มีไม่รู้จะไปอธิบายตรงไหนนำมาวัดดูนะ วัดดูก็จะเป็น สองจุด เท่าไหร่ สองจุดห้านะสองจุดห้านะ สองจุดห้านะฐานเนี่ยฐาน บนซุ้มเนี่ยซุ้มซ้ายมาซุ้มขวาซุ้มขวามาซุ้มซ้ายเนี่ยนะ วัดให้ดูเนี่ยสองจุด ห้า นะ นะสองจุดห้าสองจุดหกประมาณเนี้ยนะห้าครึ่งสองจุดหก ประมาณเนี้ยนะเนี่ยสองจุดห้าสองจุดหกเนี่ยเขาทำออกมาใหม่นะทำออกมาร้อยกว่าปีแล้วยังไม่เหมือนนะยังไม่ได้นะ คนคิดทำก็เป็นโน่นเป็นนี่เป็นบ้าเป็นบอแขนหักขาหัก ความสูงนะความสูงวัดจากซุ้มบนมาซุ้มล่างซุ้มครอบแก้วนะ สองจุด เจ็ด สองจุดหก สองจุดเจ็ดนะสูงกว่านะไม่ได้มาตรฐานเขานะของเขา สามจุดห้า ออกมาจากวัดนะออกมาจากวัด สามจุดห้า เป๊ะนะ สามจุดห้า อันนี้มัน สามจุด สามจุดหก สามจุดเจ็ดนั่นนะนะอืม ใหญ่กว่าไปสองมิลนะ อืมความกว้างก็ใหญ่กว่า ไปมิลหรือสองมิลนะของเขา สองจุดสี่ อันนี้ สองจุดหก สองจุดห้า สองจุดหก นะออกมาจากวัด สองจุดสี่ นะออกมาจากวัดระฆังสองจุดสี่ ความสูงก็ สองจุดหก นะประจักษ์แก่สายตาเดี๋ยวนี้มี YouTube ประจักษ์แก่สายตาเมื่อก่อนมีแต่เสียงภาคเป็นวิทยุเดี๋ยวนี้มีภาพประกอบให้เสร็จ จำนนด้วยหลักฐานแน่นหนาวงจรปิด ทั่วประเทศนะเดี๋ยวนี้ต้องจำนนนะหลอกลวงกันไม่ได้โกหกมดเท็จกันไม่ได้นะวัดต้องเป๊ะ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 นะอืม แหมลุงเอาวัดอยู่องค์เดียว กี่องค์กี่องค์เนี่ยกี่องค์กี่องค์เนี่ยก็จะเหมือนกันนะเพราะเขาออกมาจากพิมพ์เดียวกันนะ วัดเท่าไหร่ก็เหมือนกันนะเห็นไหมเพราะเขาออกมาจากพิมพ์เดียวกันนะจะต้องเหมือนกันนะสูงกว้างเท่ากันนะ นะเท่ากันไหมเห็นไหมวัดจากซุ้มบนมาซุ้มล่างซุ้มล่างมาซุ้มบน เห็นไหมประจักษ์แต่หลักฐานนะนี้มันมีภาพฟ้องเห็นไหม สองจุดห้า สองจุดหกเหมือนกันนะ กี่องค์องค์ไหนองค์ไหนก็เหมือนกันไม่ใช่วัดองค์เดียวขององค์มีทั้งห้าองค์สิบองค์วัดให้ดูไม่ใช่นะนะไม่ใช่มีองค์เดียววัดแล้ววัดอีกไม่ใช่เห็นไหมจำนวนได้หลักฐานไหมอย่างเงี้ยนะจำนวนได้หลักฐานนะอืมนี่นะ จำนวนเขาเรียกจำนวนด้วยหลักฐานเมื่อก่อนมีแต่เสียงภาพเสียงเป็นวิทยุเดี๋ยวนี้เห็นไหมมีภาพประกอบเสร็จเรียบร้อยนะอืม ขอดูวัดระฆังหน่อย สองจุดสี่ จริงหรือเปล่าอ่านี่พิมพ์นะเขาเรียกพิมพ์พระวัดพิมพ์พระใหญ่กว้างของพิมพ์พระนะ ดูจำนวนด้วยหลักฐานจริงไหมนะ สองจุดสี่ นะ นะ สองจุดสี่ไหมเนี่ย สองจุดสี่ไหม เนี่ยเห็นไหม ของเขาเนี่ยนะออกมาจากวัดเนี่ย สองจุดสี่ ทุกองค์ก็จะต้องเท่านี้หมดนะกี่องค์กี่องค์ก็จะเท่านี้นะ ข้างบน ซุ้มบนมาซุ้มล่างซุ้มล่างมาซุ้มบน สามจุดห้า นะ สามจุดห้า นะ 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 ก็ดูดิเนี่ยข้างบนมาข้างล่างข้างล่างซุ้มบนมาซุ้มล่างซุ้มล่างมาซุ้มบนนะเออ ของเขาเป็นมาแบบนี้กี่องค์กี่องค์ก็เหมือนกันนะ วัดก็จะเหมือนกันหมดนะ สามจุดห้า นะ เกศอ้วนสั้นนะ นะพระเกศก็อ้วนสั้นนะ สองจุดสี่นะ นะสองจุดสี่นะประจักษ์ด้วยหลักฐานด้วยภาพนะ YouTube มันฟ้องนะทำกันไม่ได้เลียนแบบกันไม่ได้นะร้อยกว่าปีแล้วจริงไหมนะไม่เคยเห็นที่ไหนมีแต่ที่นี่นะ อืมที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีไม่มีไม่มีใครวัดให้ดูแบบนี้นะ อ่าดูองค์นะ สองจุดสี่จริงไหมนะ สองจุดสี่จริงไหมจริงไหมดูดิ ภาพฟ้องไหมนะ ภาพฟ้องนะ นะไม่ได้คุยได้เสียงแบบวิทยุสมัยก่อนนะ YouTube เดี๋ยวนี้ก็มีเสียงมีเสียงให้เสร็จมีภาพให้ดูเสร็จ นะสามจุดห้านะ นะสามจุดห้าเป๊ะนะ นะ ซุ้มบนมาซุ้มล่างซุ้มล่างซุ้มบนนะนี่เขาเรียกจำนวนด้วยหลักฐานนะหลักฐาน สามจุดห้า นะไม่ใช่ สามจุดหก สามจุดเจ็ด ร้อยกว่าปีมาแล้วทำไม่เหมือนสักองค์ บางองค์ออกมาเล็กก็มีใหญ่ก็มีทำอย่างนี้ไม่มีไม่ได้ทำไม่ได้เพราะว่าทำไม่ได้นะ อืมพิมพ์ต่อไปพิมพ์ไปแล้วต่อไปตำหนินะ คนด้วยหลักฐานไหมเกตอ้วนสั้นนะเกตอ้วนสั้นมีหูเห็นไหม นะ นะเกตอ้วนสั้นมีหูนะ แขนตรงนี้ตรงฉีดวัคซีนจะบุ๋มนะเมื่อกี้ไม่บุ๋มแต่องค์นี้บุ๋มไหมของแท้เห็นไหมบุ๋มบางบางบุ๋มนะสุดไหลสุดเห็นไหม เห็นไหม นะเห็นไหมบางสุดสรุป สุดนะเห็นไหม เส้นแซมพระอาสนะต้องเอียงดูเห็นไหมมีเส้นแซมฐานที่หนึ่งใต้เข่านะใต้หน้าตักนะบนฐานสิงห์ก็มีเห็นไหม เห็นไหมบนฐานสิงห์เห็นไหม ฐานที่หนึ่งต้องเป็นหลุมเป็นบ่อสามหลุมสามหลุมนะใต้ฐานสิงห์ก็มีสี่หลุมเห็นไหมเป็นสี่หลุมไหมเห็นไหมเพื่อนๆดูดินะหลักฐานก็มีนะบนฐานหมอน ตรงกลางจะเป็นแอ่งนะนะแอ่งไหมนะประจักษ์หลักฐานใต้ล่างนี่จะลึกนะ นะพื้นที่จะลึกเห็นไหมอืมเขาบอกแล้วลาดแอ่งกระทะตรงนี้จะเป็นหลุม จะนูนนะนูนตรงนี้ก็จะนูนนะข้างนี้ก็จะนูนนะพระเกศอ้วนสั้นเอาเอศอ้วนสั้นจริงไหมเอียงมาด้านซ้ายนี่ด้านซ้ายนะเอียงจริงไหม เออเอียงจริงไหมเห็นไหมเอียงไหมระดับด้วยหลักฐานประจักษ์ด้วยหลักฐานนะเขาว่าประจักษ์ด้วยหลักฐาน รูปร่างใบหน้าพระพักตร์เป็นแบบไหนรูปพรรณสันฐานเป็นแบบไหนเห็นไหม มาดูนะด้านซ้ายนะเล็กนะด้านซ้ายเล็ก สูงนะด้านขวาใหญ่นะด้านด้านขวาใหญ่ลาดเอียงลงมานะต่ำกว่าด้านซ้ายนะด้านซ้ายสูงนะซีกซ้ายสูงเล็กนะ ซีกขวาใหญ่ต่ำนะล่ำนะ ล่ำนะไม่ได้ผอมนะล่ำนะ ด้วยหลักฐานนะ เนื้อเป็นแบบไหนอะมาวัดดูเห็นไหมหินผ่านมาเป็นร้อยร้อยปีเห็นไหมสีสันวันนะนะมีหลายสีให้ดูให้เลือกให้ดูเห็นไหมมีเสี้ยนนะเป็นเสี้ยนเสี้ยนนะหินออกมาเป็นเสี้ยนเสี้ยนนะเป็นเสี้ยนคล้ายๆงาช้างอะไรก็ว่าไปเห็นไหมดูนะเป็นเสี้ยนนะอืมเห็นไหมดูองค์สมเด็จมาเปรียบมาเทียบดูนะ เป็นเสี้ยนเป็นชั้นเหมือนกันนะเป็นหลืบนะเออเห็นไหมถ้าไม่เชื่อก็เอาไปตรวจดูเดี๋ยวนี้เขามีที่ตรวจที่วัดตรวจให้ดูนะถ้าเรามาทำไม่เป็นแล้วก็ไปตรวจนะเสียตังค์ถ้าเราทำเป็นก็ไม่ต้องเสียตังค์แล้วแต่นะ สารเม็ดดำเม็ดแดงพระธาตุทั้งหลายนะ พระธาตุทั้งหลายนะ ดูเป็นแบบไหนนะมวลสารเป็นแบบไหนเอ้ามีแร่ธาตุอะไรมั่งเห็นไหม แร่ธาตุเป็นแบบไหนนะ ด้านหลังติดไหมนะด้านซ้ายด้านขวาด้านมุมตรงไหนติดไหมด้านหน้าด้านบนติดไหมเห็นไหม ติดไหมประจักษ์ด้วยหลักฐานจริงไหมนะไม่ได้โกหกมดเท็จให้ดูกันจะๆจริงๆนะไม่ได้โตหลกตอแหลไม่ดีนะบาปกรรมนะ พึ่งแห่งตนนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะนายกกับชาวนาดูแป๊บเดียวนะเนื้อมวลสารดูแบบไหนดาราดาราก็ดูแบบไหนนะชาวนาก็ดูแบบไหนดูเนื้อมวลสารแบบไหนดูเป็นแบบไหนเก่าหรือใหม่ใหม่หรือเก่าว่ากันไปนะอืมของง่ายๆกล้วยๆตัวเองไม่เชื่อตัวเองแล้วไปเชื่อคนโน้นคนนี้คนนั้นแล้วจะทำอะไรได้เออ เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดูแล้วก็ไปเชื่อคนโน้นเชื่อคนนี้ ไม่เชื่อคนโน้นไม่เชื่อคนนี้บอกแล้วไม่ฟังไม่เชื่อไม่เชื่อไม่ฟังก็แล้วแต่คุณ <laughs> แล้วแต่มึง มึงไปหาแสวงหาเอาเองนะเออคนเราเนี่ยนะตนไม่ช่วยพึ่งแห่งตนนะตนเองไม่เชื่อตนเองไม่เชื่อตัวเองตัวเองแล้วจะไปเชื่อใครนะเป็นหลุมเป็นแอ่ง นะระยะห่างนะใหญ่ระยะห่างสวยงามลาดเอียงนะลาดเอียงลงมาทางด้านซ้ายหมดอะทุกองค์นะอืมพระเกศเขาอ้วนสั้นนะ เกศอ้วนสั้นตำหนิที่อะไรพร้อมมามวลสารพร้อมครบพร้อมตำหนิพร้อม นะราคาเท่าไหร่ว่ากันไปหาได้ไหมในเมืองไทยตอนนี้ไม่มีแล้วไปเมืองนอกหมดแล้วมีที่นี่ที่เดียว <laughs> มีที่นี่ที่เดียวนะที่จะหาดูได้มาแบ่งมาปันดูกันนะอืมวันนี้ไม่มีอะไรแล้วมากราบมาเล่าแค่นี้นะสวัสดีครับอยู่เย็นเป็นสุขทุกคน โชคมีชัยไปไหนชนะมารชนะภัยทั้งหลายทั้งปวงสวัสดีครับ